สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ถูกที่สุดสภาพป้ายแดงเลขไมล์หกหมื่น กว่ากิโล กับ Isuzu D-Max สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Ddi ปี สองพันสิบเก้า ราคาสุดว้าวประหยัดเงินไปเกือบ สามแสนห้าหมื่น บาท กับราคาที่เปิดขึ้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ โอ้โห คุณได้ Isuzu D-Max สี่ ประตู เกียร์ออโต้ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับผม สวยๆ ใสๆ เดิมๆ เลขไมล์ประมาณ หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลครับ โอ้โห น้องๆ ป้ายแดงเลยนะครับผม คุณได้คันนี้ไปประหยัดคุ้มค่าราคาดีงาม ใครสนใจนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าต้องด่วนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสภาพภายในภายนอกเนี่ย คือดูแลอย่างดีครับ รถใช้น้อยจริงๆนะครับผม ใครที่สนใจต้องรีบแล้วแหละนะสำหรับ Isuzu D-Max ตัวหน้าใหม่เจนใหม่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลขไมล์น้อยมากเลยนะครับ หกหมื่นสามพัน กิโล ไม่รู้จะใหม่ยังไง ข้างในคันเกียร์นะฮะ มอนิเตอร์ กล้องมองหลังนะ ในส่วนของห้องเครื่องใสๆสะอาดนะครับ สวยๆเลย มากับล้อแม็กแต่งสวยครับ ทำให้รถนั้นมีมิติมากขึ้น คันนี้จอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับ เรามีทีมงานเซลล์ดูแลทุกขั้นตอน เซลล์น่ารักมากใจดีมากครับ ท่านจะติดอะไร เครดิตดีไม่ดียังไงมาคุยกันก่อน เดี๋ยวดูแล support ให้ ส่วนใครที่จัดสดต่างจังหวัดทั่วประเทศโอนจองด่วนๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ